สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับเจ็ดนักกระบี่นะครับผลงานของเนี่ยอูเชงและงานแปลของคุณจำลองพินาคะนะครับมาถึงตรงนี้ใครฟังแล้วยังไม่ค่อยจำตัวละครได้หรือไม่รู้เรื่องที่มาที่ไปนะครับให้ย้อนกลับไปฟังนางพญาผมขาวก่อนนะครับเพราะว่าเป็นภาคแรกของไตรภาคชุดนี้คราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าปูแชจูกับเมางวนเนยนั้นได้ออกมาจากวัดเชงเหลียงยี่พร้อมกับหลวงจีนซุ่นจื้อฮ่องเต้แล้วก็คังซีฮ่องเต้ครับได้พบกับเอกหลังจูที่แยกออกไปเมื่อตอนขาเข้ามาเรามาต่อตรงนั้นเลยครับเรื่องราวของทางด้านเอกหลังจูก็คือหลังจากเหตุการณ์ในวัดเชงเหลียงยี่วันก่อนต่อเตอนั้นก็ถูกอาวุธของเล่าฮกห่วงจนโลหิตไหลออกมาเป็นจำนวนมากทำให้ต้องรักษาตัวพักผ่อนในการดูแลของนาลานเม่งหุยนาลานเม่งหุยเองนางก็ไม่ได้พิศวาสเสน่หาต่อเตอมากนักแต่ก็ทำไปด้วยความเวทนาถึงกระนั้นต่อเตอเองก็ยังรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าหลังจากแต่งงานมาสิบหกปีนาลานเม่งหุยนั้นไม่เคยดูแลมันเช่นนี้มาก่อนเลยเมื่อต่อเตอหลับแล้วหลานชายของนางที่ชื่อนาลานยงนี้ก็มาขอเข้าพบนาลานยงนี้ผู้นี้เป็นกวีเอกในราชวงศ์ชิงบิดาของมันชื่อนาลานเม่งจูเป็นพี่ชายของนาลานเม่งหุยคังซีฮ่องเต้นั้นโปรดปรานนาลานยงนี้ที่เชี่ยวชาญเรื่องโคงกาบก่อนเพราะฉะนั้นเวลาที่เสด็จประพาสที่ใดก็มักจะให้นาลานยงนี้ติดตามไปเสมอตัวนาลานยงนี้เป็นคนที่ไม่ถือตัวคบค้าสมาคมกับสหายทุกชนชั้นถึงขั้นที่เคยเปรยกับนาลานเม่งหุยว่าตนนั้นไม่อยากมีเชื้อสายแห่งราชวงศ์เลยอยากเป็นเพียงสามัญชนธรรมดามากกว่าดังนั้นในครอบครัวแล้วนาลานเม่งหุยจึงสนิทสนมกับนาลานยงนี้เป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆคืนนี้นาลานยงนี้ชวนนาลานเม่งหุยออกมาฟังตนดีดพิณเป็นท่วงทำนองที่เศร้าสลดกินใจนาลานเม่งหุยฟังแล้วก็พานให้นึกถึงอดีตที่หอมหวานกับเอี้ยหุนชงถึงกำลังน้ำตาออกมาเมื่อจบเพลงกับมีเสียงสตรีดังขึ้นชมเชยว่าเป็นบทเพลงที่ซึ้งกินใจจริงๆนาลานเม่งหุยกับนาลานยงนี้พากันตกใจเป็นเสียงจากสตรีคุมหน้าผู้หนึ่งจริงๆนาลานเม่งหุยนั้นมีฝีมือพอควรแต่พอจิตใจไปอยู่กับบทเพลงจึงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของนางจึงถามว่าสตรีคุมหน้านี้เป็นใครสตรีนั้นก็ตอบว่านางเป็นเพียงคนร้ายที่มีความผิดติดตัวนาลานเม่งหุยนั้นรู้สึกคุ้นเคยกับนางแต่ก็นึกไม่ออกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นาลานยงนี้เองก็รู้สึกว่าท่าทางของสตรีคุมหน้านี้คล้ายคลึงกับนาลานเม่งหุยนาลานเม่งหุยก็ถามนางว่าตัวนางเองน่ะมีความผิดอะไรสตรีคุมหน้าก็ตอบว่านางก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คาดว่ามารดาของนางนั้นคงจะเยาว์วัยจึงทำให้ นางต้องประสบเคราะห์กรรมแต่ชาติปางก่อนเช่นนี้นาลานเม่งหุยได้ยินก็สะเทือนใจคิดจะเดินเข้าไปกุมมือของนางแต่แววตาของสตรีคุมหน้านั้นส่อแววเกลียดชังเอ่ยว่าอย่าเอามือของสตรีผู้สูงศักดิ์อย่างท่านมาแปดเปื้อนกับคนที่ถูกแม่ทิ้งอย่างนางเลยนาลานเม่งหุยได้ยินก็ซวนเซไปเท้าเก้าอี้แล้วก็ยกมือปิดหน้าบรรยากาศเงียบงันทันทีแล้วนาลานเม่งหุยก็ถามชื่อของนางสตรีคุมหน้าตอบว่านางนั้นชื่อเอกลังจูนาลานเม่งหุยถอนหายใจเอ่ยถามว่าเจ้าไม่ได้แซ่เอี้ยหรอกเหรอเอกลังจูก็ถามกลับว่าแล้วทำไมนางจะต้องแซ่เอี้ยหรือชายาผู้สูงศักดิ์มีความรู้สึกอะไรกับคนแซ่เอี้ยนาลานเม่งหุยอ้ำอึ้งตอบไม่ถูกปากได้แต่พึมพำชื่อของเอกลังจูพลันฉุกคิดได้ว่าแซ่เอี้ยนั้นถ้าเขียนเพียงครึ่งตัวนั้นก็เป็นคำว่าเอกและคำว่าลังนั้นก็มาจากการเขียนครึ่งเดียวของแซ่นาลานและชื่อบุตรสาวของนางก็คือป้อจูนาลานเม่งหุยค่อยๆยืนขึ้นพลันสาวใช้ก็มาเคาะประตูแจ้งว่าท่านอ๋องนั้นตื่นแล้วเรียกหาพระชายานาลานเม่งหุยก็ตอบไปว่าสักพักจะตามไปแล้วหันมาถามเอกลังจูว่านางต้องการอะไรถึงมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลืออย่างไรนางยินดีที่จะช่วยทุกอย่างเอกลังจูก็ตอบว่านางนั้นไม่มีความเดือดร้อนอะไรหรอกและก็ไม่ลำบากที่ได้โตมาลำพังแต่ที่มาวันนี้เพราะว่าต้องการช่วยเหลือชายหนุ่มที่ถูกจับตัวมานาลานเม่งหุยก็ถามว่าใช่ชายหนุ่มที่ทำร้ายนางในเกี้ยวหน้าวัดหรือเปล่าเอกลังจูก็ตอบว่าคนนั้นแหละมันไม่รู้ว่านาลานเม่งหุยจะอยู่ในเกี้ยวมันไม่คิดจะทำร้ายนาลานเม่งหุยมันคิดจะทำร้ายต่อเตอต่างหากนาลานเม่งหุยก็ตอบว่าตกลงแล้วนางก็เดินหายไปไม่นานนาลานเม่งหุยก็นำตัวคุณชายเตียออกมาคุณชายเตียผู้นี้เป็นบุตรของเตียหัวงังแม่ทัพใหญ่ของเจ้าลู่อ๋องเชื้อสายราชวงศ์หมิงที่มีชื่อว่าเตียหัวเจียวเตียหัวเจียวก็งุนงงที่อยู่ๆถูกนำตัวมาในห้องจำได้ว่าสตรีคุมหน้านั้นเป็นคนที่ขัดขวางมันที่หน้าวัดและก็เป็นคนที่ช่วยมันที่หน้าวัดเช่นกันแต่ไฉนถึงมาอยู่ที่นี่ได้เอกลังจูถามว่าท่านยังเดินได้ไหมเตียหัวเจียวแม้จะได้รับบาดเจ็บก็กัดฟันตอบว่าไหวคิดจะไปจากที่นี่โดยเร็วนาลานยงนี้เห็นว่าเตียหัวเจียวนั้นหน้าซีดขาวมีความเจ็บปวดอยู่บนสีหน้าจึงบอกให้พักรักษาตัวก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นาลานเม่งหุยก็พยักหน้าเห็นด้วยแต่เตียหัวเจียวยืนการขอจะไปเพื่อแสดงว่าตนนั้นเป็นผู้เข้มแข็งคนหนึ่งนาลานเม่งหุยเห็นทั้งสองจะออกไปจึงนำเกาทันอาญาสิทธิ์มามอบให้เผื่อว่าจะได้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเอ็กลังจูรับมาเก็บไว้ ในใจก็สับสนพอสมควร ทางนาลานเม่งหุยเห็นกำไลหยกที่ข้อมือของเอ็กลังจูคิดจะเอ่ยถามแต่สายตาของเตียหัวเจียวคล้ายว่าจะเร่งรัดให้รีบไปเอ็กลังจูจึงพาเตียวหัวเจียวจากไปนาลานเม่งหุยหันกายคุกเข่าสะอึกสะอื้นต่อหน้าพระพุทธรูปซึ่งอยู่ในสายตาของนาลานยงนี้เอ็กลังจูกับเตียวหัวเจียวก็ใช้เกาทันอาญาสิทธิ์นั้นผ่านด่านทหารเวรยามมาได้หลายจุดแต่ในที่สุดก็ถูกจับได้เพราะว่าโลหิตของเตียวหัวเจียวนั้นไหลออกมามากจึงถูกทหารยามและครูฝึกเข้าจับกลุ่มจนเอ็กลังจูกับเตียวหัวเจียวต้องพลัดหลงกันอีกเตียวหัวเจียวหลบหนีมาหมดสติอยู่ในห้องห้องหนึ่งส่วนเอ็กลังจูใช้กระบี่ฟาดฟันต่อสู้กับเหล่าทหารหลบหนีจนได้มาพบกับพวกของเมาง้วนเนยและหลวงจีนชลาหลวงจีนชลาจึงเอ่ยกับคังซีฮ่องเต้ว่าให้ปลดปล่อยทุกคนไปให้หมดคังซีก็ไม่ได้ตอบอะไรหลวงจีนชลาจึงบอกกับทุกคนว่าให้ลงเขาไปได้แล้วก็หยิบสร้อยเพชรสร้อยหนึ่งมาให้กับเมาง้วนเนยบอกว่านี่เป็นของมารดานางเอ็กลังจูหลบหนีมาจนพบกับพวกของเมาง้วนเนยได้ยินหลวงจีนชลากล่าวดังนั้นก็ลองว่ายังมีสหายของเราอีกคนนึงคังซีถลึงตาถามว่าจะต้องให้หาสหายของเจ้าคนนั้นด้วยเหรอหลวงจีนชลาก็ถามว่าเจ้าพูดอะไรนะเงี่ยมตรงเทียนก็รีบออกมาเสนอตัวว่าตนจะเป็นคนช่วยหาสหายของนางเองคังซีฮ่องเต้ก็กำชับว่าดีค้นให้ละเอียดล่ะเงี่ยมตรงเทียนรับบัญชาแล้วก็จากไปปูแชจูเห็นก็รู้ว่าคำพูดนี้มีเลสในแต่ก็เห็นว่าสถานการณ์นั้นคับขันจึงให้ทั้งหมดรีบไปซะก่อนคังซีฮ่องเต้จึงออกคำสั่งให้เหล่าทหารนั้นเปิดทางพวกปูแชจูก็พากันจากไปชอเจียวน้ำที่อยู่ด้านหลังรู้สึกเครียดแค้นกุมกระบี่ในมือแน่นในวัดเชงเหลียงยี่เตียเซ็งเป่งร้องหัวหน้าทหารรักษาพระองค์นำทหารออกค้นวัดเชงเหลียงยี่เพื่อค้นหาตัวเตียหัวเจียวฝ่ายเตียหัวเจียวที่สลบอยู่กลับได้รับความช่วยเหลือจากนาลานยงนี้ภายในห้องหนังสือนั้นเตียเซ็งเป่งนำทหารมาค้นพอพบหน้านาลานยงนี้ที่เป็นคนโปรดของฮ่องเต้จึงไม่ได้ทำการค้นห้องหนังสือของนาลานยงนี้เตียเซ็งปิงค้นหาคนร้ายไม่พบจึงไปแจ้งต่อเงี่ยมตงเทียนแต่ขันทีแจ้งว่าเงี่ยมตงเทียนนั้นไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้นานแล้วยังไม่ออกมาเลยจึงให้เตียเซ็งปิงนั้นกลับไปก่อนทางคังซีฮ่องเต้กับหลวงจีนชลาเมื่อกลับมาถึงที่พักคังซีฮ่องเต้ในใจนั้นเดือดดาลไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เก็บงำไว้หลวงจีนชลาก็มีอาการไอไม่หยุดเปลยว่าบนยอดเขานั้นมีอากาศหนาวคังซีฮ่องเต้จึงให้หลวงจีนชลานั้นพักผ่อนก่อนตนก็ขอตัวกลับไปพักเช่นกันแต่คังซีฮ่องเต้เมื่อถึงห้องบรรทมก็ไม่ได้นอนเรียกตัวเงี่ยมตงเทียนเข้าเฝ้าถามว่าเงี่ยมตงเทียนนั้นทำงานในวังมากี่ปีแล้วเงี่ยมตงเทียนก็ตอบว่า สิ สิบห้า ปีคังซีเอ่ยว่างั้นเงี่ยมตงเทียนก็ต้องเคยรับใช้ซุนจื้อฮ่องเต้สามปีก่อนที่จะมารับใช้ตนนะสิแสดงว่าต้องเคยพบหน้าซุนจื้อฮ่องเต้แล้วก็ถามว่ารู้ไหมเจ้าอาวาสวัดเชงเหลียงยี่นั้นเป็นใครเงี่ยมตงเทียนคุกเข่าตอบว่าตนไม่รู้คังซีตบโต๊ะตวาดว่าโกหกเงี่ยมตงเทียนจึงเอ่ยว่าเจ้าอาวาสวัดนี้ก็มีรูปร่างแล้วก็หน้าตาคล้ายซุนจื้อฮ่องเต้อยู่บ้างแต่เจ้าอาวาสนั้นมีหนวดขาวขาวถ้าไม่สังเกตก็คงจำไม่ได้คังซีพอใจในคำตอบขึ้นมาจึงเอ่ยถึงขุนนางผู้หนึ่งที่เคยเขียนบทกลอนบอกใบ้ว่าซุนจื้อฮ่องเต้นั้นมาผนวชอยู่ที่วัดนี้ตนเองเป็นคนพระราชทานสุราพิษให้กับมันเองเงี่ยมตงทีตกใจเหงื่อโซมกายเอ่ยว่าโทษเช่นนั้นก็สมควรตายอยู่คังซีเอ่ยว่ามีงานให้เงี่ยมตงเทียนทำเงี่ยมตงเทียนคิดว่าตนนั้นอยู่ในอันตรายแล้วไม่รู้ว่าฮ่องเต้จะใช้ให้ตนทำอะไรแต่อยู่ๆก็ต้องมารับรู้เรื่องความลับของราชสำนักมากมายขนาดนี้จำต้องพูดออกไปว่าตนนั้นมีแต่ความซื่อสัตย์ฮ่องเต้อยากจะใช้สอยอะไรก็บอกมาได้เลยคังซีกลับเอ่ยว่าเรื่องแค่นี้เราจะต้องบอกเจ้าด้วยเหรอหลวงจีนชราที่พักอยู่ห้องข้างๆเอ่ยถามว่ายังไม่นอนอีกเหรอคังซีก็ตอบไปว่าพระบิดายังไออยู่เดี๋ยวตนจะไปปรนนิบัติแล้วก็ชวนเงี่ยมตงเทียนไปที่ห้องของหลวงจีนชราคังซีบอกกับหลวงจีนชราว่าจะให้ทหารคนสนิทมาปรนนิบัติแนะนำว่าเป็นทหารที่เคยรับใช้หลวงจีนชรามาก่อนเงี่ยมตงเทียนจึงแนะนำตัวหลวงจีนชราเอ่ยว่าอ๋อจำได้แล้วแล้วก็บอกให้เงี่ยมตงเทียนนั้นมาช่วยพยุงตนขึ้นจากเตียงหน่อยเงี่ยมตงเทียนเอามือทั้งสองสอดเข้าไปใต้รักแร้ของหลวงจีนชราหลวงจีนชราเห็นแววตาของเงี่ยมตงเทียนแดงก่ำผิดปกติตวาดว่าเจ้าคิดทำอะไรเงี่ยมตงเทียนได้ยินเสียงตวาดดังนั้นก็ปล่อยมือออกทำให้หลวงจีนนั้นตกเตียงไปคังซีรีบร้องว่ายังไม่ปฏิบัติพระบิดาเราอีกเงี่ยมตงเทียนจึงตกใจหลับหูหลับตายกตัวหลวงจีนชราขึ้นมาแล้วออกแรงรัดเต็มแรงหลวงจีนชราต้องร้องออกมาว่าคังซีเจ้าเยี่ยมมากน่าอนาถเราซุนจื้อฮ่องเต้ปฐมกษัตริย์ของแมนจูที่เข้ามาตั้งรกรากในตงง้วนได้ไม่ได้ตายด้วยเงื้อมือศัตรูแต่กลับมาตายในน้ำมือบุตรชายของตัวเองแล้วหลวงจีนชราก็สิ้นใจไปเงี่ยมตงเทียนหันมามองคังซีฮ่องเต้ที่หน้าซีดขาวสักพักใหญ่คังซีฮ่องเต้ก็ตรัสว่าเจ้าทำงานดีมากตามเรามาคังซีฮ่องเต้พาเงี่ยมตงเทียนกลับมาที่ห้องพักลินสุราจากป้านหยกให้กับเงี่ยมตงเทียนเป็นรางวัลเงี่ยมตงเทียนนึกถึงสุราพิษที่คังซีนั้นประทานให้กับขุนนางที่แพร่งพรายความลับทำให้เหงื่อโทรมกายแต่คังซีเอ่ยว่าเจ้าเป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดพรุ่งนี้เจ้ามาเป็นทหารรักษาพระองค์และไปเป็นราชองครักษ์ให้กับรัชทายาทด้วยนะเงี่ยมตงเทียนได้ยินก็ดีใจ ยกสุราดื่มจนหมดจอกหมอบคำนับขอบพระทัยอีกหลายครั้งเบื้องนอกมีเสียงหัวเราะดังกังวานมาคังสีฮ่องเต้สีหน้าถอดสีเงียบตรงเทียนพุ่งตัวออกไปเห็นร่างคนชุดเทากระโดดโลดแล่นอยู่บนหลังคาจึงกระโดดติดตามไปแต่คนชุดเทานั้นคล้ายชะลอฝีเท้าเหมือนจะรอให้เงี่ยมตรงเทียนนั้นตามทันเงี่ยมตรงเทียนกางมือออกจะคว้าจับแต่ถูกคนชุดเทาปัดไว้ได้ทั้งสองจึงต่อสู้กันเงี่ยมตรงเทียนเคยฝึกวิชาเล็บเหี่ยวไม่ได้ใช้วิชานี้ออกนานแล้ววันนี้จึงมีโอกาสใช้ออกมาพอประมือกันหลายกระบวนท่าชายชุดเทาก็เอ่ยปากว่าเงี่ยมตรงเทียนเจ้าจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกดื่มสุราพิษแล้วยังกล้าต่อสู้กับเราอีกเหรอสิ้นคำเงี่ยมตรงเทียนก็รู้สึกตาลายหน้ามืดล้มลงล่วงหล่นจากหลังคาแต่ชายชุดเทานั้นรับไว้ได้แล้วหยิบเอาเข็มเงินแทงใส่กระดูกสันหลังของเงี่ยมตรงเทียนจนเงี่ยมตรงเทียนฟื้นตัวร้องออกมาแล้วป้อนยาเม็ดสีเขียวให้เงี่ยมตรงเทียนสามเม็ดเขย่าร่างของเงี่ยมตรงเทียนหลายครั้งถามว่าเป็นยังไงบ้างเงี่ยมตรงเทียนพยักหน้าเอ่ยว่าขอบคุณมากที่แท้ยาเม็ดที่ชายชุดเทาป้อนให้เป็นตัวยาที่สกัดจากบัวหิมะและผสมจากตัวยาหลายตัวมีสรรพคุณถอนพิษได้ทั้งปวงรวมกับกำลังภายในของเงี่ยมตรงเทียนทำให้รอดพ้นอันตรายจากพิษสุราได้ทำให้ต้านทานได้ถึงตอนนี้ทันใดก็ได้ยินเสียงทหารออกไล่ตามหาคนร้ายชายชุดเทาบอกกับเงี่ยมตรงเทียนว่าอาการของเงี่ยมตรงเทียนนั้นยังไม่หายดีจะต้องทำการรักษาอย่างจริงจังถ้าอยากหายก็ให้รีบตามตนไปเงี่ยมตรงเทียนจึงหันไปทางทหารแล้วก็ร้องว่าคนร้ายนั้นหนีไปทางอื่นให้ไปหาทางโน้นเราทหารเห็นว่าเป็นเงี่ยมตรงเทียนคนสนิทของฮ่องเต้ก็พากันเชื่อจึงไปหาคนร้ายจากทางอื่นทางหมู่บ้านตระกูลบูของบูงวนเองนับตั้งแต่ปูแชจูกับเมางวนเนยออกไปก็ไม่มีใครได้หลับได้นอนพอเที่ยงคืนถึงรู้ว่าเอกหลังจูก็หายตัวไปด้วยบูงวนเองจึงให้คนออกไปสืบข่าวและให้คนปลอมตัวเป็นชาวบ้านชาวนาดูลาดเราอยู่ภายนอกด้วยขณะที่ทุกคนกระวนกระวายใจอยู่นั้นบูเซ็งหวยบุตรชายของบูง่วนเองเป็นคนเดียวที่ยังสามารถซุกซนอยู่ได้พอรุ่งสางก็ชวนพี่สาวบูเข็งเอียววัยสิบหกปีออกไปเที่ยวเล่นบนภูเขาหลังบ้านขณะที่บูเข็งเอียวร้องเพลงอยู่บูเซ็งหวยก็ร้องให้บูเข็งเอียวดูลามะรูปหนึ่งที่มีใบหน้าขบขันแล้วทั้งสองก็พากันหัวเราะจนลามะรูปนั้นเดินเข้ามาพูดจากับเด็กทั้งสองแต่เด็กทั้งสองนั้นฟังภาษาทิเบตไม่เข้าใจบูเข็งเอียวคิดว่าลามะนั้นจะเข้ามาทำร้ายจึงลงมือป้องกันตัวบูเซ็งหวยก็คิดจะปกป้องพี่สาวจึงเข้าร่วมต่อสู้กับลามะนั้นด้วยแต่ลามะนั้นคล้ายมีหนังทองแดงกระดูกเหล็กหมัดเท้าของเด็กทั้งสองไม่สามารถทำให้ลามะนั้นบาดเจ็บได้เลยจนได้ยินเสียงว่าเซ็งหวยเจ้าลงมือหนักไปแล้วพอหันไปดูเห็นว่าเป็นปูแชจูเดินมากับเมางวนเนยและเอกหลัง จูครับเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าตอนนี้พวกปูแชจูกลับมาถึงหมู่บ้านตระกูลบูแล้วลามะคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงเดินทางมาที่หมู่บ้านตระกูลบูนี้ด้วยมาติดตามเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ